คอนเฟิร์ม Apple ประกาศเปิดตัวสินค้าใหม่ 13 ตุลาคมนี้ คาดเปิดตัว iPhone 12 AirPods Studio HomePod ใหม่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ และสาระดีๆข่าวไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ก่อนอื่นต้องกราบเรียนให้ท่านได้ทราบกันนิดหนึ่งนะครับ ผู้จัดทำคลิปผลิตงานออกมา อัปเดตตามสถานการณ์ตามช่วงวันเวลาข้อมูลมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อเท่านั้น อาจไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องเลยทั้งหมด หรือหากท่านทราบข้อมูลอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขออภัยด้วย คอนเฟิร์มหลังจากปล่อยให้เป็นข่าวลือเกี่ยวกับการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่มานาน ล่าสุด Apple เริ่มทยอยส่งจดหมายเชิญสื่อเข้าร่วมงาน เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะยังคงคอนเซปต์ถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์เช่นเดิม ในวันที่ 13 ตุลาคม 0 นาฬิกาหรือเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 14 ตามเวลาประเทศไทย สำหรับคอนเซปต์ของงานในครั้งนี้ Apple สื่อสารผ่านข้อความ High Speed แสดงให้เห็นถึงความเร็วเป็นหลัก สื่อไปถึงการที่ตัวเครื่องรองรับ 5G ทำให้มีความเร็วในการเชื่อมต่อที่เร็วขึ้น และจะเป็นการนำ Apple A14 Bionic ที่เปิดตัวกับ iPad Air มาใช้งานกับ iPhone 12 ด้วย ทั้งนี้จากข้อมูลที่ออกมาก่อนหน้านี้ มีความเป็นไปได้ที่ Apple จะนำเสนอ iPhone 12 ออกมาเป็น 4 รุ่นด้วยกัน ประกอบด้วย iPhone 12 mini มากับหน้าจอ 5.4 นิ้ว ตามด้วย iPhone 12 และ iPhone 12 Pro หน้าจอ 6.1 นิ้ว ปิดท้ายด้วย iPhone 12 Pro Max ที่ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว Apple ประกาศเปิดตัวสินค้าใหม่ 13 ตุลาคมนี้ คาดเปิดตัว iPhone 12 AirPods Studio HomePod ใหม่ อัปเดต 7 ตุลาคม 2020 เผยราคา iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น เริ่มต้นที่ 25,000 บาท คาดเปิดตัว 13 ตุลาคมนี้ และล่าสุดได้มีการเผยข้อมูลราคา iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น ซึ่งได้แก่ iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max จากเจ้าของ Twitter Apple Rumor ได้เผยข้อมูลคาดการราคา iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น เริ่มต้นที่ 649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 25,000 บาทสำหรับ iPhone 12 mini ที่ถือว่าเป็นรุ่นราคาประหยัดที่สุดของซีรีส์นี้ ซึ่งรายละเอียด iPhone 12 ซีรีส์ทุกรุ่นทุกขนาดความจุเป็นดังนี้ iPhone 12 mini 64 GB 649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 25,000 บาท 128 GB 699 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 21,900 บาท 256 GB 799 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 24,900 บาท iPhone 12 64 GB 749 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 23,500 บาท 128 GB ราคา 799 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 24,900 บาท 256 GB 899 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 28,000 บาท iPhone 12 Pro 128 GB 999 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 31,500 บาท 256 GB 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 34,500 บาท 512 GB 1,299 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 40,900 บาท iPhone 12 Pro Max 128 GB 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 34,500 บาท 256 GB 1,199 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 37,500 บาท 512 GB 1,399 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 43,900 บาท จากข้อมูลข้างต้นจะเห็นว่า iPhone 12 mini กับ iPhone 12 มีความจุเริ่มต้นที่ 64 GB ในขณะที่ iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max จะมีความจุเริ่มต้นที่ 128 GB โดยทั้ง 4 รุ่นคาดว่าจะใช้ดีไซน์เดียวกันต่างกันที่กล้องด้านหลัง และขนาดหน้าจอเท่านั้น โดย iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่นคาดว่าจะเปิดตัววันที่ 13 ตุลาคมนี้ และซึ่งก็มีข่าวก่อนหน้านี้ว่า Apple หยุดขายหูฟังลำโพงยี่ห้ออื่น คาดจะมีการเปิดตัว AirPods Studio หลังจากนี้ แม้ Apple จะมีหูฟังของตัวเอง และ Bose ตัวบริษัทก็ขายหูฟังยี่ห้ออื่นใน store ด้วย แต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลง จากรายงานของ Bloomberg เปิดเผยว่า Apple จะไม่ขายหูฟังยี่ห้ออื่นๆ หรือจะลำโพง อุปกรณ์อื่นๆ และคาดจะมาพร้อมกับการประกาศ iPod Studio ต่อไป ผู้ซื้อสามารถหาหูฟังยี่ห้ออย่าง Bose Logitech และได้อยู่ตามร้านต่างๆ หรือ online store ต่างๆ แต่ Apple ได้นำสินค้าพวกนี้ออกจากเว็บไซต์ของตัวเอง และจะไม่มีใน store ในอนาคต Bloomberg ได้ข่าวว่า Apple ได้บอกให้พนักงานนำหูฟังและอุปกรณ์อื่นๆ ของแบรนด์อื่นออก รายงานยังอ้างว่านี่เป็นส่วนหนึ่งยุทธศาสตร์ที่จะเพิ่มยอดขายสินค้า เครื่องเสียงต่างๆ ทั้ง HomePod และ AirPods Studio ต่อไป ก่อนหน้านี้ Apple ก็เคยเลิกขาย Fitbit ในปี 2014 หลังจาก Apple ประกาศเปิดตัว Apple Watch รวมถึงอุปกรณ์ของ Sonos หลังขาย HomePod อ้างอิงจากข่าวลือ Apple จะเปิดตัวหูฟังครอบหูของตัวเอง AirPods Studio ในปีนี้ ซึ่งจะมีฟีเจอร์สามารถตรวจจับว่าใส่อยู่ที่หูหรือที่คอ และเซ็นเซอร์อื่นๆ รวมถึง Equalizer แบบโปรสำหรับผู้ใช้ทำงาน ก่อนหน้านี้มีวิดีโอหลุดออกมาที่อ้างว่าเป็น AirPods Studio คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 12 ที่มา 9 to 5 Mac อัปเดต 6 ตุลาคม 2020 รวมวิธีง่ายลบพื้นที่บน iPhone ที่ทำได้ด้วยตนเอง เราเชื่อว่าปัญหาที่หลายๆคนมักจะเจอบ่อยๆ เวลาใช้งานไปนานๆ และมักจะเจอเสมอคือปัญหาพื้นที่ในตัวเครื่องไม่พอ เนื่องจากแอปพลิเคชันที่ใช้งานในปัจจุบันนั้น มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น รวมไปถึงฟีเจอร์การถ่ายภาพอย่าง Live Photo ที่ทำให้กินพื้นที่ในตัวเครื่องมากขึ้นไปอีก จนในบางครั้งแม้จะใช้ตัวเครื่องขนาดความจุ 256 กิกะไบต์ก็แทบไม่พอด้วยซ้ำไป มาดูกันดีกว่าว่า ถ้าหาก iPhone พื้นที่ไม่พอแบบนี้ เราจะมีวิธีเพิ่มพื้นที่ให้ iPhone ได้อย่างไรบ้าง 1. ลบแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้งาน วิธีง่ายสุดที่จะช่วยเพิ่มพื้นที่ให้กับ iPhone นั่นก็คือ การลบแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้งานนั่นเอง บางแอปพลิเคชันดาวน์โหลดมาใช้งานเพียงแค่ครั้งเดียว ก็แทบไม่ได้เปิดใช้งานอีกเลยก็มี โดยวิธีการลบแอปพลิเคชันบน iPhone นั้น เพียงแค่แตะไอคอนแอปค้างไว้ ก็จะปรากฏสัญลักษณ์กากบาทให้คลิกเพื่อลบได้ทันที ส่วนแอปพลิเคชันที่ถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นก่อน จึงจะสามารถลบได้ ซึ่งการลบแอปพลิเคชันนี้อย่างน้อยทำให้ได้พื้นที่เพิ่มมาอีก 500 เมกะไบต์ถึง1กิกะไบต์เลยทีเดียว 2. ตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันใดใช้พื้นที่เยอะที่สุด สำหรับวิธีตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันใดกินพื้นที่มากที่สุด ให้เข้าไปที่ Setting General Storage and Account Usage และเลือก Manage Storage ซึ่งแอปพลิเคชันที่อยู่ด้านบนก็คือแอปพลิเคชันที่ใช้พื้นที่มากที่สุดนั่นเอง สามารถตรวจสอบได้ว่า มีแอปพลิเคชันใดไม่ได้ใช้งานบ้าง ก็สามารถลบได้จากส่วนนี้เช่นกัน 3. ลบข้อความเก่าๆทิ้งบ้าง ข้อความ message ธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีรูปอะไร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ายิ่งสะสมเก็บไว้นาน ก็ยิ่งทำให้เครื่องเต็มเร็วเช่นกัน อันดับแรกก็คือ ตั้งค่าการเก็บข้อความว่า จะให้เก็บข้อความนานเท่าไหร่ ซึ่งมีให้เลือกตั้งแต่ 30 วัน 1 ปี และตลอดไป forever ด้วยการเข้าไปที่ Setting Message Message History และ Keep Message และเลือกช่วงเวลา ซึ่งข้อความใดที่ครบกำหนดจะถูกลบออกไปอัตโนมัติ แต่ในกรณีที่ข้อความถูกเก็บไว้เยอะมาก แต่ต้องการลบในตอนนั้นทันที ก็ให้เลือก Keep Messenger ที่ 30 Day จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาว่าให้ลบข้อความเก่าๆหรือไม่ ให้คลิกที่ Delete ได้เลย โดยไม่ต้องมาลบข้อความทีละอัน 4. ลองเช่าหนังเมื่อตัวเครื่องเต็ม ข้อนี้ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับ iPhone ที่ตัวเครื่องใกล้เต็ม สมมติว่าเหลือพื้นที่แค่1กิก ให้เข้าไปที่แอป iTunes Store แล้วเลือกภาพยนตร์มาหนึ่งเรื่องที่มีขนาดของภาพยนตร์มากกว่าความจุตัวเครื่อง จากนั้นให้แตะที่ปุ่ม Rent 2 ครั้ง จะเห็นข้อความแจ้งเตือนว่าดาวน์โหลดไม่ได้เนื่องจากตัวเครื่องเต็ม ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ ลองเช็คพื้นที่ในตัวเครื่องอีกครั้ง จะเห็นว่าตัวเครื่องมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยสำหรับวิธีนี้คาดว่าน่าจะเป็นบั๊กถ้าหาก Apple ตรวจสอบเจอก็อาจจะใช้ไม่ได้ผล 5. ปิดใช้ Photo Stream แม้ว่าฟีเจอร์ Photo Stream จะมีประโยชน์ตรงที่สามารถเห็นภาพถ่ายได้จากทุกอุปกรณ์ที่ล็อกอินด้วย Apple ID เดียวกัน ซึ่งภาพที่ถูกอัปโหลดลง Photo Stream จะไม่ใช่ภาพแบบเต็มความละเอียด แต่ก็กินพื้นที่ไม่น้อยเช่นกัน ถ้าหากจะเพิ่มพื้นที่ให้กับ iPhone นั้น ง่ายๆก็คือปิดการใช้งาน Photo Stream นั่นเอง ด้วยการเข้าไปที่ Setting Photo Camera และปิด Photo Stream ซึ่งวิธีนี้จะลบรูปที่อยู่ใน Photo Stream ออก แต่อย่าลืมว่าถ้าหากปิดใช้งาน Photo Stream แล้ว รูปที่ถูกถ่ายจาก iPhone จะไม่สามารถอัปโหลดลง Photo Stream ในอุปกรณ์อื่นได้ 6. ภาพถ่าย HDR ให้เลือกเก็บภาพใดภาพหนึ่ง ปกติแล้ว การถ่ายภาพโหมด HDR ภาพที่ถ่ายจะถูกบันทึกไว้ 2 ภาพ คือภาพปกติกับภาพที่ถ่ายโหมด HDR นั้นหมายความว่าจะกินพื้นที่เพิ่มอีกเท่าตัว ฉะนั้นจะต้องตั้งค่าด้วยการให้เลือกบันทึกเฉพาะภาพแบบ HDR ด้วยการเข้าไปที่ Setting Photo Camera ในส่วนของ HDR จะมี Keep Normal Photo ให้ปิดส่วนนี้ไป 7. iBook เล่มไหนไม่ได้อ่านให้ลบทิ้งไป นอกจากคลิปวิดีโอและเพลงจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวเครื่องเต็มแล้ว หนังสือที่เราดาวน์โหลดมาอ่านใน iBook ก็สามารถทำให้เครื่องเต็มเร็วเช่นกัน ฉะนั้นหนังสือเล่มใดที่อ่านแล้ว หรือไม่ได้อ่านแล้ว ควรจะลบออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ตัวเครื่อง 8. แอปแต่งรูปทำให้เครื่องเต็มเร็วเช่นกันสำหรับใครที่ใช้แอปแต่งรูปอย่างเช่น Camera 360 หรือ Camera Plus จะเห็นว่าภาพที่ถูกปรับแต่งนั้น จะถูกเก็บบันทึกไว้ในตัวแอป ยิ่งปรับรูปเยอะเท่าไหร่ ก็จะถูกจัดเก็บมากขึ้นเท่านั้น เปลืองพื้นที่มากขึ้นไปอีก ฉะนั้นต้องหมั่นคอยตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวใช้พื้นที่ไปแล้วเท่าไหร่ ถ้าหากเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตัวเครื่องเต็มต้องลบรูปออก หรือถ้ารูปเยอะเกินไปให้ลบแอปทิ้งแล้วดาวน์โหลดใหม่ 9. ลบรูปเก่าๆทิ้งบ้าง รูปภาพคือสาเหตุหลักที่ทำให้ iPhone เต็มเร็วมากที่สุด มีหลายท่านที่เกิดความเสียดายรูปเก่าๆ และไม่ยอมลบออกจนทำให้ตัวเครื่องเต็ม ฉะนั้นภาพเก่าๆควรลบทิ้งบ้าง หรือถ้าหากเสียดายให้ย้ายไปเก็บในคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วค่อยลบออก ส่วนการถ่ายภาพ Burst Mode หรือการรัวถ่ายภาพ 10 ภาพใน 1 ครั้ง ให้เลือกเก็บไว้แค่ภาพเดียว ก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้นเช่นกัน 10. Reset และ Restore เครื่อง ในกรณีที่ลบรูปออกไปแล้ว ลบแอปที่ไม่ได้ใช้ออกไปแล้ว แต่เครื่องก็ยังคงเต็มอยู่ มีความจำเป็นว่าตัวเครื่องอาจจะมีการ crash หรือคอนเทนต์อื่น ๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็น ฉะนั้นทางเดียวที่จะช่วยลบคอนเทนต์ต่าง ๆ นี้ออกไป ก็คือจะต้องทำการ Reset หรือ Restore ใหม่ ซึ่งก่อนที่จะทำการ Reset จะต้อง backup ข้อมูลเสียก่อน จากนั้นเข้าไปที่ Setting General Reset Only All Content and Setting เพียงเท่านี้ก็จะได้ตัวเครื่องที่มีความจุเพิ่มอีกเพียบเลยทีเดียว สำหรับผู้ใช้ iPhone ท่านใดที่เจอปัญหาตัวเครื่องเต็ม ลองทำตามวิธีข้างต้นดูครับ และนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาอัปเดตให้ท่านได้ติดตามกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า Channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ